ท่านนายกเจ้าของด้วย
ไม่น่าจะยอมนะคะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่ที่เห็นแวบเดียวนั้นนายกอบจออกไปแล้วครับ
เร็วทันใจไวทันตามาแล้วผู้กำกับกบหรือว่าผู้พันหรือว่าพันตำรวจเอกกฤษดาพัฒนาประสิทธิ์ผู้หรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนายมาปิดงานแต่ว่านายมาดูคู่ชิงชนะเลิศประเภทถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเรือยาวและก็ใหญ่ใหญ่และก็ยาวห้าสิบฝีพายล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพญาชาละวันสิงห์โอหนึ่งอยู่ล่องน้ำแดงพายกันเรือล่องน้ำเงินพรพิชิตเทพองค์อินผายบทผายเบียดกันมาเมื่อนายกฤษดามาก็มันละเว้ยเรือคู่ชิงชนะเลิศเอาละเว้ย
ดูที่ว่าใครจะได้แชมป์ถ้วยพระราชทานไปกองตองน้ำสีแดงนะครับพญา พญาพญาชาละวันสิงห์เลียวหนึ่งท่านนายกบุญมีแก้วประพลบอกว่าหมายมั่นปั้นมือสนามตัวเองนำเรือยาวใหญ่จะเป็นแชมป์ไม่ได้แต่พรพิจิตรเทพบุญหลวงพ่อสวัยก็บอกว่าไม่ยนไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างเจิดต่างคนต่างผายแล้วจ้า
เอาแล้วจะเข้ามาในทุนที่สองในทุนที่สองแม่ประธานในพิธีจะบอกว่าเป็นอดีตข้าราชการตำรวจต้องว่าฉายาเอาละครับประธานปืนรักแผ่นดินผีจิ้มที่รักชาติเลือดเนื้อรักอธิปไตยตำรวจไทยรักประชาชนแต่ตอนนี้ต่างคนต่างไม่สนใจกันต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟันพญาชาละวันเบียดหนีแล้ว
ระยะสุดท้ายปลายเป้เอาละครับใครจะได้เฮพร้อมรับถ้วยพระราชทานในเมื่อดูตามสายตาเรือดีพญาชาละวันเจ้าถิ่นเจ้าท่าในเมื่อเริ่มจะหนีแขกผู้มาเยือนเรือดีพรพิชิตเสียช้างกดไปพายแต่จะตามทันหรือไม่
ทันหรือไม่ไม่รู้ครับเที่ยวนี้ครับตกที่นั่งลำบากครับเพราะว่าตัวเรือลำใหญ่พญาชาละวันสิงห์ลีโอแชมป์สามสมัยแชมป์สามปีซ้อนอันระยะสุดท้ายครับชาละวันหนีพญาหนีพญาหนีพญาหนีเข้า
ใช่
ครับเมื่อไรเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำแดง พญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งเป็นเรือชนะพญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ตาสิงห์และลีโอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ พี่น้องครับสำหรับพรพิชิต
พญาชาละวัน
เทพองค์อิน สองทีมรวมกันนะครับจึงใช้ชื่อนี้ครับ พรพิชิตนี่จากกาฬสินธุ์เทพองค์อินเนี่ยจากวัดถ้ำม่วงพิษณุโลก
อีสานมาพิจิตรนะคะ
ครับ
กาฬสินธุ์มาเที่ยวแล้วมาดูว่าฝีไม้ลายมือจะเป็นยังไง แต่ว่าเจองานหนักหน่อยนะเจอเรือเจ้าถิ่น
กระดูกชิ้นเบลเลอร์
โอ้โห ต้องบอกว่าคุ้นชินไม่รู้จะคุ้นชินยังไงกับสนามแห่งนี้นะคะน่าจะซ้อมวันหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่า สิบยี่สิบ เที่ยว
ครับ
อ่ะออกมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวทันใจไว้ทันตาเอาไว้เรือออกมาปลายสนามลงไปรักตัวกลัวตายพายหลบข้างตะลิงเว้ยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพอ พิชิตเทพองค์อินจากโน่นเลยครับเนินมาปาท่าม่วงอมรินทร์คูหาหลวงพ่อสวัยเสียงหวานผายบทผายเบียดกับเรือนายกบุญมีแก้วกับพลตำบลไผ่ขวางเรือมีนามสกุลบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งสิงห์คอร์ปอเรชั่นให้การสนับสนุนพญาชาละวันสิงห์โอหนึ่งผายบทผายบี้ผายแรงแสงบี้แล้วก็หนีแล้วเว้ยหนีแล้วเว้ยเรือหลวงพ่อสวัยจะตามทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันพรพิชิตสิงห์สวัยนาวาพิชิตเทพองค์อินครับปันนี้เป็นน้อยใหญ่เป็นเทพองค์อินเทพองค์อินเริ่มกอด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 จะกอดได้แล้วไหมเริ่มจะกอดได้แต่พญาพญานายกบุญมีแก้วกับผลหมายบ้านปั้นมือจะไปแจ๊บสนามที่นี่ได้ว่าแล้วพญาจวันหายแรงแซงหนีแล้วจ้า
เอาละหนีได้หนีไปเพราะว่าสนามแห่งนี้เป็นสนามแต่ถิ่นกำเนิดบ้านเกิดของแฟนพญาชาละวันเที่ยวเป็นเพชรเกตเป็นดินแต่ที่แน่ๆจะบอกว่าทีมงานจากองค์อินจากเมืองสี่เอาเมืองสองแควเมืองพิษณุโลกตอนนี้ก็จะสู้สายถวายแหวนจะได้สามน้ำสามเที่ยวแล้วไหมตอนติดตามตอนต่อไป
เอาละครับคู่นี้เป็นการชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานอันทรงเกียรติดูสิว่าพญาชาละวันปีนี้จะสามารถเอาถ้วยไว้ในบ้านตัวเองได้หรือไม่ได้ในเมื่อดูตามสายตาเริ่มเริ่มรับน้ำหน้าเริ่มตีทีเริ่มตีทีเริ่มตีทีตีหนีดูสิว่าเรือนี้ในน้ำในน้ำในน้ำพรพิชิตเทพองค์อินพรพิชิตเทพองค์อินจากกาฬสินธุ์บวกพิษณุโลกพอรอหลวงพ่อสวัยกดไปพายกดไปพายเลยบอลเลยบีต่างคนต่างพายต่างคนต่างซัดชาละวันยังหนีอยู่ชาละวันยังหนีอยู่ชาละวันหนีองค์อินจี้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 ชาละวันหนีเข้า
ใช่
ลอยอับร้อยโรงเรียนนายกบุญ
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าครับตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินครับพญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งเป็นเรือชนะพญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งเป็นเรือชนะครับพี่น้อง